ให้ฉันมีเพื่อนงั้นเหรอ ความสัมพันธ์งั้นเหรอ ข้า ข้า พวกแกน่าขยะแขยงว่ะ ไปตายซะ หายไปซะ คลิปนี้เนื่องจากผมหวัดแดกนะฮะ เสียงก็เลยเปลี่ยน เพราะงั้นก็ชินๆกับมันไปแล้วกัน ยะโฮทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้เราอยู่กันในเกม Blue Lock Rival กันอีกแล้วนะ และในวันนี้ผมจะมารีวิว Neo Egoist Rin นั่นเอง ถ้าถามว่าทำไมผมไม่รีวิว ไอ ดี หลักเหรอ แน่นอนกูสุ่มไม่ได้ แล้วก็ Flow นะผมไม่มีนะ ผมมีใน ไอ ดี หลัก แต่ว่ามันไม่มีอะไรให้พูดฮะ มันเหมือนเดิมไปแค่เปลี่ยนเป็น World Class แล้วก็เราจะมารีวิว skill แค่ของสไตล์กันนะ เราจะไม่มาสนใจไอ้นี่ เราจะไม่มาสนใจเอ่อ flow เริ่มจากอย่างแรกเลยนะฮะ skill หนึ่งก็มันจะเป็นการแย่งบอลนะฮะ แต่กูไม่มีเพื่อน เพราะงั้นช่างแม่ง สำหรับ skill สองนะฮะ จะเป็นการเลี้ยงไปข้างหน้าเลย ก็เหมือน skill สองก่อนหน้านี้ แต่แค่ไม่ต้องมีคนก็ใช้งานดีแล้วมั้ง อนาคตอาจจะปรับให้มีคนก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ก็ช่างมัน แล้วก็ลืมบอกว่าการเตะธรรมดาจะเปลี่ยนเป็น side โค้งด้วยนะ แบบนี้ นี่มันจะเปลี่ยนเป็น side โค้งหมดเลย อาจจะเตะให้ดูอีกรอบ side โค้งนี่เห็นไหมมันจะโค้งทุกลูกเลยไม่ต้องเปิด flow ด้วย มีประโยชน์ไหม มันโค้งทุกนัด แต่ก็มีข้อเสียของมันอยู่เหมือนกันก็คือแม่งเตะลูกตรงไม่ได้กะยากชิบหาย มาเรามาดู skill สามกันดีกว่า skill สามจะเป็นการเตะนะ ก็เหมือนลินทั่วไป ไม่สิไอ้เหี้ยนี่มันลินก่อนโดน nerf แม่งเตะโคตรไกลเลยเย็ดเข้มาไม่ต้องรอคอยนานเรามาดู ulti กันดีกว่า มากดใช้กัน let's go
あの時こいつに言われた言葉の意味が今やっと腑に落ちた気がする。この憤りを信じ、破壊衝動に身を委ねろ。俺は俺だ。俺はエゴイスト。
บอกตามตรงนะฮะ แม่งโคตรเท่ มาเรามาดู skill แรกกันดีกว่า skill แรกจะเป็นการแย่งบอลแบบโยมิคาเอลนะฮะ แต่ไม่ใช่มิคาเอล แต่เป็นแบบโยแบบลิน โย มูฮ่าฮ่าฮ่าน่าเกลียดไว้เหี้ยส่วน skill อื่นๆ กูจะไม่รีวิวให้เห็นนะฮะ เนื่องจากว่าไม่ต้องใช้คนเพิ่มแน่นอน ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมไม่มีเพื่อนไล่เพื่อนนั่นเองเนี่ยสอง skill นี้ชินเนโยแม่งใช้ไม่ได้เนี่ย ถ้าได้ก็ใช้ไม่ได้ มันต้องมีเพื่อน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในรีวิวจริงดีกว่า ไป โอ้รอนานกันหรือเปล่าทุกคน แล้วก็มาเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ผมจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู นะ เพื่อแน่นอนกูเป็นโกไม่ได้หรอก ถ้ากูเป็นนี่กูรีวิวลินไม่ได้ แล้วนี่อะไรเนี่ย เขามาอยู่กันตรงนี้เหรอ โอ้ยเพื่อน ขอบอลหน่อย กูแย่งแม่งเลยดีไหมเนี่ย เอามานี่ skill หนึ่ง มันจะเป็นการแย่งบอลเดี๋ยวทำไมกูแย่งไม่ได้ เอามานี่ What the fuck เอามานี่เว้ย นี่เน่ได้มาแล้วนะฮะ skill มา เราไปกันดีกว่า Let's go เตะ What เดี๋ยวมันแย่งทีมตัวเองกันด้วยเหรอเอ็มลิ้นพันไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันแย่งทีมตัวเองได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ เอ้ย มันแย่งทีมตัวเองได้ น่าเกลียดชิบหาย มึงเป็นบาทโลเอามานี่ ชินเน่ ไอ้เหี้ยลืมไปไซโค้งไอ้สัสแม่งลืมว่าไซโค้งนะฮะทุกคน ไซโค้ง ตัดช็อตทิ้งนี่ไหมเนี่ยเอออย่างน้อยก็เข้าพี่ชายพี่ชายผ่านตรงนี้ไม่ได้เอามานี่ไอ้เหี้ยแล้วไม่ไม่ไม่ dribble ด้วยอย่าอย่าแย่งไปชิวๆไม่ส่งให้หรอกอีอี อีอี skill หนึ่งฟึบเตะเดี๋ยวกูยังไม่ได้กดเตะเฮ้ยมันกดเตะให้เองอะทุกคน คิดซะว่ามันเป็นความตั้งใจของผมแล้วกันอย่างน้อยมันก็เข้าอะบังอีกเป็นเชี่ย เอ้ยมีคนกด ulti ด้วยเชโดโคตรที่เดี๋ยวกูดูไปแล้วนี่หว่า เอาเฮ้ยเอาเอาโดนแย่งเลยเหรอพี่ชายพี่ชายไม่ได้ใช้ ulti นี่ <laughs> เอามานี่เอ้ยโอเคเพื่อนแย่งได้ไป โอ้ยนี่คนเล่นลินมันจะยิงเข้าแต่คนไม่ได้เหี้ยเพื่อนขอบอลอะ เฉียดแม่งแย่งเดี๋ยวใครแย่งใคร what animation เชี่ยอะไรเนี่ย what ยังวะ อ๋อเอามานี่ thank you ชีเน่ what มึงรับได้ไงนานี้ยิงมันเลยเพื่อนอะ เวทเกิดอะไรขึ้นนี่ เอ้ย พี่ชายขวางอย่างเท่เอามาเลยผลักมันให้ล้มเดี๋ยวอย่างเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวนี่มันกูดีหว่าเอ้ยมึงดึงหัวกูเลยพี่ชายไม่เข้าเลยสมน้ำหน้าเตะไซโค้งรอที่มันไม่เข้าได้ไงวะเอาเลยเพื่อนเอาเลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลย เดี๋ยวโกมึงเก่งขึ้นมาเนี่ย เอ้ยเอามานี่เอ้ยเดี๋ยวมึงจะยิงคนเดียวเลยเหรอ เอ้ยมึงยิงกันเข้าบ้างไหมเนี่ยกู กูเหมือนเขาจะพูดอะไรอ่ะเอออย่างน้อยก็ชนะแล้ววะ แม่งเอ้ยกูเห็นอะไรเนี่ยมารอบนี้ผมจะเล่นเป็น ซี เอฟ นะจะได้รีวิว ulti ด้วยมาเราไปลุยกันเถอะเรา Ego is มาได้เล่นละไหนดูสิเดี๋ยวทำไมมันมีหนึ่งปะทะหนึ่ง วันนี้พี่ชายผมต้องชนะเดี๋ยวเฮียอะไรขึ้นที่กลางจอกูกูหันจอไม่ได้ what the fuck เฮ้ยกูหันจอไม่ได้ what ทำไมมันเตะทางนู้นพี่ชายใจเย็นนี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนกูขอกูขอเอามานี่ dribble เดี๋ยวมันดึงมันแย่งได้ไอ้เฮียมันแย่งได้วิ่งโคตรเร็วเลยเฮ้ยมึงจริงงีรีวีสูงเหรอเอามานี่ เฮ้ยเตะระยะนี้เลยเหรอ แล้วแม่งเข้าด้วย what the fuck มากูไม่อ่อนให้มึงแล้วไอ้เปรตนี่ แย่งกูไม่ได้หรอกอีอีกูลืมไปมันเตะไซโค้งนี่หว่ามานี่ ไปเลยวิ น่ะเข้าแล้วยิงง่ายๆกูไม่ใช้ skill เลยฮีแอแอพี่ชายจะไปไหนเอามานี่เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น what ulti แล้วเหรอ ulti เสร็จ skill หนึ่งนี่กูได้แล้ว bye bye ตายซะอ้าว เดี๋ยวมันมันโยมีใครเอวอะเวอร์ชันลินอีกแล้วอย่าเอาบอลกูคืนมาบอกปอบแม่งเหมือนมหาเวทผนึกมาเลยเอาคืนมาเน่ เอฟเฟกต์เชี่ยอะไรเอาคืนมา เดี๋ยวเกิดเชี่ยอะไรขึ้น พี่ชายเดี๋ยว นี่เน็ตกู ping เน็ตมันวะพี่ชาย โย พี่ชายเดี๋ยวเกิดที่อะไรขึ้น แล้วนี่อะไรเนี่ย what the hell หยัง เหว อะไรวะน่ะขอบอลไม่เอาบอลมานี่เดี๋ยวทำไมมันได้วะ แล้วพี่ชายแม่งกด ulti ทันทีเลยเฮียแม่งได้บอลปุ๊บกดปั๊บแล้วทำไมกูไม่ได้วะตะกี้ The Worst ทำไมกูไม่ได้บอล แล้วกูโดนดึงหัวอีกรอบไหมเนี่ย ไม่กูไม่โดนแม่งแอนิเมชัน bug น่าเกลียดอย่างน้อยมันก็ยิงไม่เข้าเอามันนี่เดี๋ยวบอลแม่งเลย เอามันนี่ได้เวลายิงไปเลยเดี๋ยวมึงมีกี่อันเนี่ยเฮ้ยมึงโยมิคาเอลกูสองรอบแล้วนะถึงมันจะไม่ใช่โยมิคาเอลก็เถอะมึง cooldown ไวไปปะเนี่ย เอ้ยพี่ชายกูยืนคู่อย่างที่เอามานี่ ไปเลยตูม มันไม่เข้าได้ยังไงวะเดี๋ยวอันนี้โกใครอันนี้โกกูนี่หว่าแล้วดูทุกคนพอโกกูได้บอลไปนู่นเลยเฮียแม่งเห็นนี่ฝั่งแม่งมีคนเดียวแม่งวิ่งไปแล้ว เวสมึงเป็นโกภาษาไหนนี่มึงไม่ต้องเล่นโกแล้วมามาเล่น ซี เอฟ แทนกูมาผมอยากลองยิงระยะนี้ดูจะเข้าไหมมาเงยหน้าปิ้ว เข้าด้วยโคตรไกลเลยนี่มันลินก่อนโดน nerf ชัดๆสมัยก่อนลินก็ยิงเงี้ยน่าเกลียดในที่สุดเวลาของข้าก็มาถึงตายซะตายซะข้าข้าตายซะมาเอา skill ตายก่อนเลยมานี่เอ้ยไอ skill นี้ใช่ทุกคนพวกเราเคยเห็นกันไปแล้วใช่ไหมล่ะ skill นี้กระชากหัว skill เนี้ย ไปหลีกไปซะไอพวกขยะ หายไปซะตายซะ ตายซะข้า ปิ้วไปนู่นแล้วโกกูอีกแล้ววะกูแม่งชอบสับสนโกตัวเองเช็ดเคมานี่ ตายซะ ยังไม่หมดตายซะ วี สอง ชินเน่ไปซะ หลีกไปซะไอ้ขยะ หายไปซะ พวกแก เข้าไม่ได้ เน่ไม่เข้าเน่เอาโยมิคาเอลมานี่เอาบอลมาให้กูปวบเดี๋ยวมันซ้อนกันเลยเหรอวะ อันนี้คิดว่าทีมงานตั้งใจหรือมันเป็นบั๊กวะเนี่ยแม่งซ้อนกันเลยอ่ะแม่งเหมือนชิโดแบบเคมีคอลเลยเอามานี่ ไปเลย ไปไหนอ่ะเอาบอลกูคืนมานี่เดี๋ยวเพื่อนมึงไม่ต้อง